กว่า สอง ปีที่รายการ Share the Love Forward ที่อยากจะส่งต่อความรักและบอกเล่าเรื่องราวความดีต่างๆ ที่พี่น้องคริสเตียนได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ก่อเกิดเป็นพันธกิจแห่งการสนับสนุน และส่งต่อความรักของพระเจ้า ผ่านช่องทางต่างๆ โดยเน้นสื่อออนไลน์ ในวันนี้ทีมงาน Share the Love Forward จึงได้จัดงานครบรอบ สอง ปี เพื่อร่วมกันขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอยู่เบื้องหลังในทุกๆสิ่ง เราลองมาฟังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเดินทางตลอดระยะเวลา สอง ปีกันนะครับ
Share the Love Forward เกิดขึ้นเมื่อตอนเราเริ่มต้น ของโควิดระบาดในประเทศไทยครั้งแรก ผมเองก็ออกไป ทำดี แต่ผมไม่รู้คนอื่นทำดีหรือเปล่า สุดท้ายก็ติดตามข่าวเพราะว่าพี่น้องคนอื่นทำดีด้วยเหมือนกัน แต่เราไม่เคยรู้ใครทำดีอะไรบ้างต่อสังคมไทย ผมได้ติดต่อไปที่อาจารย์นิยมกับอาจารย์ธนนท์ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะร่วมมือกัน และให้โลกได้รู้ว่าคริสเตียนทำอะไรบ้างที่เป็นความดีเพื่อคนในสังคมนี้ ทั้งสองท่านยินดี เราจะได้ร่วมมือกันครั้งแรกสุดโครงการนี้ชื่อว่าโครงการคริสตชนให้ด้วยรักที่เริ่มต้นจากที่ บี เอส ซี สี่แยกพญาไทก่อน จากนั้นเราก็รวมตัวกันเปลี่ยนชื่อไปเป็น Share the Love Forward ซึ่งมีความหมายว่ารวมความรักของพระเจ้ากับทุกคริสตจักรรวมกันส่งข่าวไปถึงทั่วทั่วไปโดยใช้แฮชแท็กว่า Share the Love Forward จากนั้นพระเจ้าก็เมตตา Share the Love Forward นอกจากรายงานความดีที่ทำแล้ว ได้รวบรวมวิทยากรดีๆ มาแบ่งปันความรู้ความเข้าใจกับคริสเตียน และก็นอกวงการคริสเตียน พระเจ้าก็อวยพรครั้งแล้วครั้งเล่ามากขึ้นเรื่อยๆ จนเวลานี้คนทั่วโลกได้ฟังความรักของพระเจ้าและความดีของพระเจ้าผ่านรายการ Share the Love Forward นั่นเป็นที่มาที่ไปว่าพระเจ้ากำลังให้คนมากมายเริ่มเข้ามาอธิษฐานเผื่อสนับสนุน และก็ช่วยเหลือจนเวลานี้ Share the Love Forward เป็นเป็นความหวังใหม่ของสังคมไทยนะครับ
มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากที่พระเจ้าทรงโปรดพลิกนะครับวิกฤตเป็นโอกาสและเป็นพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆที่เราได้เห็นความร่วมมือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันท่ามกลางผู้นำผู้รับใช้ของพระเจ้าและพี่น้องคริสตชนนะครับไม่เรียกว่าจำกัดคณะนิกายนะครับเหมือนเหมือนกับถูกทลายกำแพงของความเป็นคณะนิกายในท่ามกลางพวกเราไปเลยนะครับเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าคำหนุนใจประสบการณ์ชีวิตนะครับและก็หัวข้อต่างๆที่ น้องๆนะครับเป็นคนที่คิดและก็พล็อตแต่ละหัวข้อตลอดสองปีที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับกับพี่น้องคริสตชนไทยและตลอดทั้งพี่น้องคนที่สนใจเรื่องพระเจ้าหรือไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับถูกได้แชร์ออกไปแบ่งออกไปก็เหมือนรายการที่บอก Share the Love ใช่ไหมครับคือแบ่งปันความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าออกไป
ในปีข้างหน้ามีความตั้งใจอย่างมากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการชวนกันมาทำสิ่งดีด้วยกัน หรือชวนกันมาร่วมมือกันอาจจะเป็นการกลุ่มเยาวชนด้วยกัน กลุ่มนมัสการด้วยกัน หรือกลุ่มผู้นำต่างๆ ที่เราจะจัดค่ายหรือว่าจัดสัมมนาดีๆ ทุกสังกัดรวมกัน เราเชื่อว่าสิ่งนี้รวมกันและจะเป็นเอกภาพที่ดีมากเลยครับ ทุกครั้งที่คุณกดไลค์คอมเมนต์เข้ามา ทีมงานรวมตัวผมผมเอง และวิทยากรก็รับกำลังใจ และเรารู้ว่าทุกคน ดูรายการได้จากทุกที่ทั่วโลก แล้วถ้ารายการนี้เป็นพระพรต่อท่านก็บอกกับเรานะครับ เราจะได้รับทราบแล้วก็จะทำรายการ ต่างๆ หรืออยากจะให้ทำรายการแบบไหนก็ส่งเข้ามา อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เคียงข้างพี่น้องทุกคนนะครับ